โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด Hobonichi Techo 2022 2 กล่องนี้นะคะ มาเลย เอาเริ่มที่ อันนี้ก่อน เป็น Hobonichi Cousin นะคะ ก็คือไซส์ A5 นั่นเอง แตรนกรี๊ด เสียงสูงมาก น่ารัก เป็นปกนะคะ ใส่กล่องมาอย่างดีเลยทีเดียว แล้วปกรุ่นนี้ก็คือ Reflect นะคะ เป็นไซส์ A5 ทำด้วยผ้า อันนี้เป็นผ้านะคะ แล้วก็ที่ซื้อนี่ก็เพราะว่า สิ่งนี้เลยจ้า กระดุมน้องแมว น้องแมวสีทอง สวยอ่ะ เปิดดูเลยนะ ตรึนเปิดดูข้างในกันดีกว่า นี่ โห ใหญ่มากอะ แต่ก็น้ำหนักตัวปกอะ ไม่ได้หนักมากนะ แต่เดี๋ยวต้องลองใส่กับสมุดดูว่ามันจะแบบเป็นยังไง ก็มีช่องใส่บัตร จะใส่อะไรก็ได้ แล้วก็มีช่องตรงนี้ด้วย ตรงนี้นี่เป็นเหมือนหนัง PU สีครีมนะคะ มีปั๊มสแตมป์ hot stamp ตรงนี้อ่ะ เห็นปะ เขียนว่าอะไรไม่รู้บางๆ แล้วก็ โฮโบนิชิพิมพ์อยู่ตรงนี้นะ ตัวต่างตรงนี้คือนิ่มมากๆเลยอะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือที่เสียบปากกานั่นเอง นะ ด้านหลังก็ประมาณนี้ สีสวยมากเลยอะ ชมพูส้มส้มแดงแดง แต่ว่าปกนี้นี่ แบบนี้เนี่ยไม่สามารถใส่กับ พลาสติกได้นะ เพราะว่ามันติดตรงนี้อะ ผ่านไปหนึ่ง นะจ๊ะ มาที่ กล่องใหญ่กันต่อ ปีนี้เป็นสีชมพู หวานแหววนะจ๊ะ กล่องนี้หนักมาก เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ แตรน อันนี้นะคะก็คือย่า ช้อนเป็นแบบของแถมพิเศษ ประจำปีที่แต่ละปีจะมีไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นปีนี้เป็นช้อน อันนี้มันจะแถมกับสมุดทุกแบบนะ ยกเว้น Day Free ยกเว้น Week ด้วย ก็คือจะแถมกับสมุด A6 A5 Origin กับ Cousin ทุกประเภทยกเว้น Day Free และอันนี้ก็คือ Pencil Board สำหรับ Week นะจ๊ะ มีอะไรอีก <laughs> A6 ก็สั่งมา อันนี้คือปกใสจ้า สิ่งนี้เองที่ทำให้ ออเดอร์นี้ใช้เวลาเดินทางถึง 1 เดือนเต็ม เป็นปกที่ชื่อว่าเป็นปกของผ้า Liberty นะ ปกนี้ชื่อว่าอะไรนะ สีข้างในสวยมากเลยอะ สีชมพู ม่วงๆนิดนึงอะ ปกนี้เนี่ย ตอนที่เรากดอะ เรากดแทนปกปกหนึ่ง คือวันที่ 1 กันยาเนี่ย รู้สึกว่าจะกดปกอะไรสักอย่างที่เป็นตัวการ์ตูน ที่เป็นพื้นสีขาว แล้วก็ตัวการ์ตูนจุดๆๆๆ แล้วรู้สึกว่าฉันต้องสกปรกแน่เลยอะ ปกอันเนี้ย วางขายวันที่2 ก็เลยเปลี่ยนเป็นปกนี้ แล้วก็มาเห็นที่หลังว่าถ้าคุณซื้อปกนี้เนี่ย มันจะส่ง late Sep นะ late Sep ก็คือแบบส่งปลายเดือนกันยา ก็เลยแบบ <laughs> ในขณะที่ชาวบ้านเขา 7 วันได้ ไม่เกิน 7 วันได้ ดิฉันต้องรอถึง 1 เดือนเต็มเลย <laughs> เพราะปกนี้นี่เองนะคะ น้องต้องใช้เวลาเย็บนิดนึง ก็เป็นปกผ้าแบบผ้าคอตตอนเลยแหละ ลายดอกไม้ ซึ่ง Liberty Fabric เนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงมายาวนานเป็นร้อยปีเลยนะคะ จาก ลอนดอน นี่มีรายละเอียดด้วย เขาก็ทำให้กับโฮโบนิชิทุกปีเนาะ ไซส์ A6 นี่แบบตายละเหมือนเล็กจิ๋วหลิวเลยอะเมื่อเทียบกับ A5 เมื่อสักครู่ นะคะ นี่อะมี อะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งดิฉันก็เคยอ่านออก แต่ตอนนี้อ่านไม่ออกแล้ว <laughs> แล้วก็อันนี้ก็คือที่คั่นหน้ากระดาษนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเอาสมุด Day Free มาลองใส่นะคะ และนี่ก็คือ Week 365 นะ ซื้อเยอะมากอะปีเนี้ย คือเอามันทุกอย่างเลย Week 365 นี่ก็ซื้อเพราะว่า นางแถมจ้ะ แถมสติกเกอร์นั่นเอง นี่ ตรงนี้ก็คือแถบเดือน เอาไว้แบบว่ามาแปะตรงเดือนเนี่ย เราจะได้แบบ เปิดแล้วก็เปิดง่ายๆ หาง่ายๆ อย่างนี้นะคะ เราได้ใช้ Week ปีนี้ เนื่องจาก Loft Thailand เขาลดถึง 90% ดิฉันก็เลยไปคว้ามาค่ะ Week 2021 แล้วก็ได้ลองใช้ คือ ดีมาก พูดเลย ความแบบกระทัดรัดของนางอะพอดีมือสุดๆ แล้วก็ความบางของกระดาษนี่มันแบบโคตรน่าทนุถนอมเลยมันเนี่ย เราก็อยากเขียนให้มันน่ารักน่ารักอะ ไซส์ที่มันน่ารักเนี่ย มันเพิ่มความแบบ โอ้ยฉันอยากเขียนให้มันสวยจังเลยอะ <laughs> เกี่ยวไหมวะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้อะ แต่ อินอะชอบ ต่อมา นี่ก็คือ Day Free ที่เราจะใช้เป็นปีแรกนะคะ เราไม่เคยใช้ Day Free มาก่อน นะ สั่งมา2เล่มเพราะอะไร มีน้องฝากซื้อ1เล่ม แล้วเดี๋ยวเราจะเอา Day Free อันนี้มาใส่กับปก เมื่อกี้ปก Liberty นะ อันนี้ของน้องฝากซื้อเก็บไปก่อน <laughs> อันนี้ของเรามาทางนี้ ตรึง อันนี้เป็นกระดาษโน้ตของ โดราเอมอนนะคะ นะนางเป็นติ่งโดราเอมอน นางก็เลยเจ้กดให้หน่อย อ่ะ จัดไปสิคะ รออะไร แล้วก็ สมุด Cousin ที่หนักมากๆ หนักไปไหนก่อนจ๊ะ คุณจะหนักไปไหนคะ เฮ้ย หนักว่ะ ก็คือ เป็นครั้งแรกที่จะได้ใช้ Cousin อะนะ เพราะว่าอยากจะลอง ไหนๆก็ลองมาแบบแทบทุกแบบของโฮโบแล้ว เหลือ Cousin นี่แหละที่ยังไม่เคยลอง ก็เอามาลองซะ ดูซิว่าดิฉันจะ สามารถจดแบบไหนได้บ้าง Cousin ก็จะมีตัวโบชัวนี้ให้มาเหมือนกันนะ ที่อยากใช้อย่างหนึ่งเลยอะนะ คืออันนี้ หน้าเนี้ย หน้าเขาเรียกหน้า week ที่แบบว่า สองหน้าเนี้ยมี 1 สัปดาห์ 7 วัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วมันก็เรียง อันนี้น่าจะเป็นเวลาเนาะ เพราะด้วยความที่ปีนี้มีความหัดเขียน bullet journal และชอบเขียนเป็นแบบ เป็น list เป็น bullet ไล่ลงมาอย่างเงี้ย เราก็เลยเอ๊ะ ถ้าเราจะเขียนแบบนั้นอยู่แล้วอะ เราก็ใช้ สมุดแบบนี้ดีกว่าไหม เนี่ยเขาก็หนึ่งหน้าก็มี1 week แล้วก็จดแบบ bullet สั้นๆ โดยที่อาจจะไม่ต้องสนใจเวลาก็ได้ แล้วก็หน้าที่เป็นแบบ one day one page เนี่ย ก็เขียนเป็นไดอารี่ แล้วด้วยความที่ หน้ามันใหญ่ใช่ปะล่ะ มันเป็น A5 เราก็สามารถแบบแปะรูปได้เต็มที่ คิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> เอาเข้าจริงเราจะเขียนได้หรือเปล่า เพราะอะไรคะ A6 บางทีดิฉันก็เขียนไม่เต็ม <laughs> ก็มี อย่าว่าแต่ A6 เลย โฮโบ 5 ปีอ่ะ จะบอกนะ สารภาพ ข้ามไปเดือนหนึ่งก็ทำมาแล้ว วันหนึ่งเขียนแค่ 8 บรรทัด เธอยังเขียนได้ไม่หมดเลยอะ <laughs> เธอยังข้ามเลยคืออะไรก้อน เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปใส่กับปก Reflect อันแรกอะนะ โอเค และสุดท้ายก็คือ หนังสือ guidebook Hobonichi 2022 ซึ่งหนังสือหรือ guidebook เนี้ย เขาก็มีออกมาทุกปีนะคะ ข้างในมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นแบบประมาณว่าเขาก็จะไปสัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริง จะได้เป็น guideline แต่ว่าทั้งหมดนี่ก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะ ซึ่งแบบว่าถ้าแปลได้นี่ก็ จะคงจะน่าอ่านมากอะเพราะว่าคอนเซปต์ของเล่มนี้เขาบอกว่า เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ handwriting เนี่ย การเขียนด้วยมืออะมันก็ดีไม่ใช่หรอ <laughs> อันนี้คือแปลเป็นภาษาไทยนะ ประมาณนั้นอะเขาก็คงไปสัมภาษณ์เหล่าบรรดาผู้ใช้เนี่ยว่า ทำไมการเขียนด้วยมืออะ คุณถึงชอบการจดบันทึกด้วยมือที่แบบไม่ใช่ดิจิตอลอะ แล้วคุณจดบันทึกแบบไหนบ้าง อุ้ยนี่ดิฉันก็มั่วนะ <laughs> เขาก็คงจะถามแบบนั้นแหละ ก็เลยมีแบบ guideline หรือว่าวิธีการจดที่แตกต่างกันไป เป็นไอเดียได้ ถึงแม้ว่าเราจะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกอะนี่สมุด 5 ปี พระก็จดบันทึก <laughs> พระญี่ปุ่น ก็ประมาณนี้ เราก็ชอบหนังสือญี่ปุ่นเนาะ คือเขาก็มีรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย ดีงาม โอเค ก็ที่สั่งมาประมาณนี้ และนี่ก็คือของแถมยังไม่หมด ของแถมนี้ได้แต่ใดมา ของแถมเนี่ย น่าจะแถมกับสมุดทุกเล่ม คืออันนี้ก็คือ Cousin 1เล่ม Day Free 2เล่ม อันนี้ก็คือ Week นั่นเองนะ ก็เลยได้มา4แท่ง เดี๋ยวเราจะลองเขียนให้ดู แกะออกมาแล้วนะคะ จะบอกว่ามันเขียนดีนะ เราเคยใช้ แต่ละปีเนี่ย ปากกาที่เขาแถมมันจะมีสีไม่เหมือนกัน อย่างปีนี้ก็เป็นสีเขียวมิ้นท์ อันนี้เป็นปากกาของยูนินะคะ หัวก็คือ 0.5 นั่นแหละ เนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ด้วยนะคะว่า Hobonichi Techo 2022 คือแต่ละปีก็จะเป็นของปีนั้นๆไปเนาะ เราก็เคยมีสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าด้วย อันนี้มันจะแถมสำหรับคนที่สั่งทางไปรษณีย์นะ มาลองด้วยใช้สมุด Starbucks นะคะ อันนี้อยู่ใกล้มือก็เลยหยิบมาลอง <laughs> ดิฉันมีสมุดทุกประเภทค่ะ อันนี้สีอะไร สีดำ สีดำ เขียนดีอ่ะ เขียนดีจริงๆจ้ะ ลื่นมากๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียงกันนะฮะว่าสรุปแล้วมีอะไรบ้าง ทั้งหมดเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็คือประมาณมัน 29,000 อะไร XX เนี่ยแหละ แบบใกล้จะ 30,000 เต็มทีแล้วอะรวมทุกอย่างรวมค่าส่งแล้ว แล้วก็พอมาถึงก็เจอภาษีไทย 1,808 บาท แม่นมากเพราะเพิ่งจ่ายไป โอนค่าภาษีอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปก่อน ง่ายมากๆ FedEx ก็มาส่งที่ที่อยู่เราเลย ก็เรียบร้อยง่ายมากๆ เอาละใส่ปกแล้วกันนะฮะ หนัก คงไม่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้นะ ก็จะได้ทำความคุ้นเคยทำความรู้จักกับสมุดใหม่ที่เราไม่เคยใช้มาก่อน อันนี้ต้องอยู่ที่บ้านที่โต๊ะทำงานตลอดกาลแน่นอน ไม่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้มันหนักมากเลยอะนี่เรียบร้อย เอาที่คั่นมาคั่นก่อน คั่น นี้นะ โอเคบึกบึน หนักมาก แกะ Day Fill มาก่อน Day Free นี่ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้ใช้ อันนี้ใส่ปกไปก่อน ก็ Day Free ก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแบบ หน้าว่างๆ เพื่อที่เราอาจจะแบบ ไม่สามารถเขียนได้แบบ 1 วัน 1 หน้า อาจจะเขียนแบบ 2 วัน 1 หน้า ก็จะอิสระกว่านิดนึงไม่ได้บังคับ มีเลขหน้ากำกับเห็นปะ ดูมุมสมุดดิ น่ารักมากเลยอะ ปุ๊กปิ๊ก อ่ะ เดี๋ยวใส่ปกพลาสติกด้วย เพราะว่ามันเป็นผ้าไง พอมันเป็นผ้าเนี่ย ก็กลัวว่าจะ ดำขี้มือนะฮะ เสียบไปแบบนี้ นอกจากปีหน้าเราจะมี 3 เล่มแล้ว ใช่แล้ว เรายังมีน้อง โอ้ย นี่ต้องเรียกว่าพี่แล้วล่ะ ตรึง 5 ปีของเรา ซึ่ง ปีหน้า 2022 จะเป็นปีสุดท้ายของเล่มนี้แล้ว หนูอึดมากอะลูก หนูสู้มาก หนูอยู่มา 4 ปีแล้วค่ะ น้องช้อนอันนี้ได้มาเป็นของที่ระลึกนะคะ เทียบกับน้องช้อนของ โฮโบ ตรึง เป็นแม่เป็นลูก <laughs> ใช้ยังไงดีก่อนเอ่ย เนี่ยแหละค่ะ โฮโบสำหรับปีหน้า ก็จะประมาณนี้นั่นเอง โอเคไปจริงๆแล้วจ้า เดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะมาเล่าอะไรนู่นนี่นั่น เกี่ยวกับโฮโบเนี่ยแหละนะ ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ ตรึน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 